ครับผมก็ มาต่อกันคลิปที่2นะครับ กับ ยามาฮ่าฟีโน่นะครับคันที่แปลงคาบูนะครับวางคาบู JR ในรถฟีโน่นะครับ นี่นะครับ คาบู JR นะครับ วางลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆครับ นะครับไม่รู้ว่าจะมองเห็นชัดหรือเปล่า นะครับ นี่นะครับ วางเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ นะครับ สาเหตุที่วางคาบู ที่ได้วางคาบูใหม่นะครับคือรถดูดสดมานะครับ รถดูดสดมากรองอากาศไม่ใส่ นะครับฝุ่นเข้านะครับคาบูรวนนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ใส่ไปก็จูนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนเช้าสตาร์ทติดง่ายแต่หลังจาก ที่เราทำการจูนอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็พบปัญหาหนึ่งนะครับ ปัญหานั้นก็คือ ถอดแบตแล้วรถดับนะครับ การที่รถถอดแบตออกแล้วดับนะครับนั่นหมายความว่า ตัวรถไม่สามารถสร้างกระแสไฟป้อนไปยัง กล่องCDI ได้นะครับ ว่าง่ายๆก็คืออาจจะมีปัญหาในด้าน ไฟชาร์จนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้เคสนี้ก็มาพูดถึงนะครับ ไล่วงจรไฟชาร์จนะครับเบื้องต้นนะครับ นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูไฟที่แบตเตอรี่ก่อนนะครับ ตอนนี้ไฟที่แบตเตอรี่นะครับอันนี้ขั้วบวกนะครับต่อเข้ากับมิเตอร์ตัวใหญ่นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับไม่ถึง13นะครับ 12.8 นะครับเพราะว่าแบตเพิ่งชาร์จมานะครับ แบตชาร์จมาก็ทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็เหลือ 12.8 นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้สายกาวนะครับ เรามาสตาร์ทดูนะครับ อันนี้ไฟแบตนะครับจำดีๆนะครับ 12.8 นะครับนี่นะครับ ถ้าดูดีๆมันจะไม่เกินขีดแดงนะครับเนี่ยยังไม่ถึงแดงนะครับยังไม่ถึง13นะครับ ทีนี้นะครับถ้าไฟชาร์จมาปกตินะครับ จะต้องอยู่เกณฑ์ 13.6 ขึ้นไปนะครับ อยู่ในเกณฑ์เขียวโอเคนะครับ นะครับ ผมจะทำการสตาร์ทนะครับ อ้าว สต็อปเบรกมีข้างเดียวด้วยขออนุญาตวางแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ เนี่ย นะครับ พอสตาร์ทปุ๊บแบตเหลือ 12.4 นะครับหายไป 0.4 นะครับ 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 อ้าวนะครับเบิ้ลเท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้นนะครับมันก็อยู่อย่างนี้นะครับและมีแนวโน้มว่าจะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เอาเป็นง่ายๆว่า ทุกๆการสตาร์ท1ครั้งนะครับ แบตเตอรี่จะหายไปราวๆ 0.2 ถึง 0.4 โวลต์นะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการไล่ไฟชาร์จนะครับอันดับแรกเราจะเริ่มไล่จาก มัดไฟหรือว่าฟินคอยหรือว่าขดลวดนะครับ แล้วแต่ช่างแต่ละท่านจะพูดไปนะครับว่ามันชื่ออะไรนะครับ บางท่านก็เรียกมัดข้าวต้มนะครับ สายไฟหลักของรถทุกรุ่นทุกค่ายนะครับ ขาวนะครับ ขาวคือไฟชาร์จนะครับเพื่อนๆ ขาวไฟชาร์จ เหลืองนะครับ ไฟหน้าหรือไฟแสงสว่างนะครับ เขียวหรือดำนี่จะเป็นกาวนะครับ อันดับแรกเราจะวัดไฟตรงนี้ก่อนนะครับ ไฟขึ้นเท่าไหร่นะครับ เรามัน จะมีวิธีการวัดอยู่สองแบบนะครับเพื่อนๆ นะครับเดี๋ยวหาที่วางมือถือวางกล้องก่อน นะครับ ทำไงดีอะ นะครับ แป๊บหนึ่งครับ นะครับวางให้สูงก่อน นะครับ ยืมมิเตอร์ดิจิตอลเข้ามานะครับ เปิดไปย่าน AC ครับ AC นะครับ ขาวกับดำครับ นะครับขาวกับดำครับ ไฟแสงขึ้นอยู่ที่20 โวลต์นะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาไฟชาร์จนะครับ ไฟชาร์จขออภัยครับไฟชาร์จขึ้นที่20 โวลต์นะครับ นะครับอันนี้ยังไม่ได้เร่งเครื่องนะครับถ้าเร่งเครื่องก็เกินอยู่แล้วนะครับ นะครับ ทีนี้วัดไฟแสงบ้างนะครับ ไฟแสงสายเหลืองครับ สายเหลืองขึ้นอยู่ประมาณนี้ครับ13 14ครับ อันนี้ยังไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ แสดงว่ามัดไฟสร้างกระแสไฟขึ้นมาปกตินะครับ เข้าแผ่นชาร์จแล้วไม่ออกนะครับเพื่อนๆในเบื้องต้นที่สันนิษฐานนะครับ เราจะทำการถอดแล้วก็วัดที่แผ่นชาร์จอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เฮ้ยทำไมแน่นจัง ย้ายสำนักครับย้ายสำนัก นะครับ อ้าวนะครับเดี๋ยวเรามาวัดสายไฟที่ออกจากแผ่นชาร์จ ไปถึงแผ่นชาร์จไหมนะครับ ขาวครับ ดำครับ นี่นะครับ ไฟมาถึงแผ่นชาร์จ นะครับ14 กว่าๆครับ15ครับอันนี้ยังไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองเร่งเครื่องสักนิดนึงนะครับ เอาไม่ขึ้นครับไม่แน่น นะครับ เดี๋ยวลองเร่งเครื่องดูนะครับ นะครับก็ถือว่าขึ้นมาปกตินะครับ ถือว่าขึ้นมาปกติ นะครับ15 16นะครับ ทีนี้เราจะมาวัดสายแดงครับเพื่อนๆ ไฟออกไหมนะครับ เอามิเตอร์ผมเป็นไรครับหรือผม ตั้งค่าไม่ถูก นะครับไฟชาร์จออกมาแค่6โวลต์นะครับ6โวลต์7โวลต์นะครับ แผ่นชาร์จร้อนแล้วนะครับ ร้อนรู้สึกได้เลยนะครับ นะครับ ก็เป็นอันว่านะครับ มัดไฟปกตินะครับแต่ไฟเข้าแผ่นชาร์จแล้วออกน้อยนะครับเพื่อนๆออกน้อยนะครับ ก็แผ่นชาร์จเสียนะครับในเคสนี้นะครับ เดี๋ยวก็คงต้องคุยกับลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวเขาไปแบตหมดนะครับ เดี๋ยวเขาจะว่าเรานะครับเพื่อนๆนะครับ เคสนี้ก็ทำการ ไล่วงจรไฟชาร์จง่ายๆแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ครับผมก็อธิบายเพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับ จากเมื่อกี้รีบทำนะครับ เพราะว่า รถไม่มีเบรกด้วยนะครับ ไม่มีมีเบรกแต่ไม่มีขาตั้งคู่นะครับทำอะไรเยอะไม่ได้นะครับ อธิบายเอาแล้วกันนะครับ สายเหลืองกับสายขาวนะครับ เป็นไฟกระแสสลับนะครับเพื่อนๆนะครับ เหลืองไฟหน้านะครับ ไฟแสงสว่างนะครับ ขาวไฟชาร์จนะครับ ทั้งสองสายจะขึ้น AC 50 โวลต์นะครับ ที่ 5,000 รอบนะครับเพื่อนๆนะครับ AC นะครับ AC 50 โวลต์ที่ 5,000 รอบนะครับ แต่เมื่อกี้นะครับ ผมวัดตรงนี้นะครับ ก็ได้อยู่ราวๆ 20 กว่านะครับ 25 ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นค่าที่ปกตินะครับ ถ้าเมื่อไหร่คุณถอดแผ่นชาร์จออกนะครับ ค่าตัวนั้นถึง 50 แน่นอนนะครับ ถ้าคุณต่อแผ่นชาร์จเข้าไปนะครับ ไฟมันจะถูกบล็อกนะครับ ถูกบล็อกให้เหลือครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ขอให้เข้าใจตามนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ แทบจะทุกค่ายนะครับ ไฟอยู่เท่าๆกันนะครับ แต่รู้สึกว่าของตระกูลซูซูกินะครับ ไฟจะเสถียรมากกว่านะครับ เวลาวัดเข็มจะนิ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นค่ายอื่นนะครับ รู้สึกว่าจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เข็มจะกระดิกนะครับ ค่าจะวิ่งไปวิ่งมานะครับอันนี้ก็ ทำคลิปมาฝากนะครับ ทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ อธิบายให้ฟังเพียงเท่านี้ หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจนะครับเพื่อนๆนะครับ